ซึ่งนั่งกลุ้มใจอยู่ที่ห้องนั่งเล่น เห็นว่าลูกเขยเดินหน้าสลดลงบันไดมา
เอ่อวันนั้นเราก็ขี่รถมาใช่ไหมมันออกมาจากไฟแดงพอดีอ่าแล้วก็ขี่ไปไปนิดนึงอ่าเราอยู่บนรถใหญ่เราก็จะมองเห็นใช่ไหมพี่ว่ารถทางคันข้างหน้าเขาจะเลี้ยวอ่าแต่เราเห็นแล้วถ้าว่าเป็นรถรถเก๋งคันนั้นอ่ะอ่าถ้าเขาเบี่ยงซ้ายไปนิดนึงมันก็จะพ้น แต่เมื่อเขาขี่ไปนิดนึงอ่า พอใกล้จะถึงรถอ่าอยู่ดีๆเขาก็เบรก เขาก็เขาก็เบรกกระทันหันเลยอ่ะพอเขาเบรกใช่ไหมรถเราก็ เกือบจะไปชนตูดเขาห่างแค่นิดเดียว อ่าป้ายทะเบียนเกือบถูกถูกตูดเขาแล้ว แล้วก็เขาก็เหมือนเขาตกใจนะพี่เขาก็จอดรถอยู่พักนึงนะกว่าเขาจะอ่าเบี่ยงรถเข้าซ้าย
แล้ว
อ่าทีนี้พอว่าเบี่ยงรถเข้าซ้ายแล้วก็ผมก็ลงไปก็ไปเรียกเขา อ่าพักนึงเขาเขาก็ลงรถมาทีแรกเราก็จะถามว่าว่าเป็นอะไรไหมใช่ไหมครับทีแรกก็ยังยังไม่ได้ดูหรอกว่าว่ามันจะไปโดนหรือไม่โดนไง เพราะจังหวะมันเบรกกระทันหันไงก็ก็เลยพอเขาลงมาเขาเป็นฝรั่ง อ่าพอเขาลงมาเขาก็แบบ พูดขอโทษใช่ไหมครับผมผมก็ฟังเขาไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่าเราจับใจความได้ อ่าเขาพูดในทำนองว่าเหมือนจะมีรถรถเลี้ยวใช่ไหมแล้วแล้วเขาตกใจอะครับเขาตกใจแล้วเขาก็เลยเบรก อ่าแล้วผมก็ไปดูที่ท้ายรถเขาพอเห็นว่าไม่ชน อ่าพอไม่ชนกันผมก็โบกแต่ทำมือแบบอย่างเนี้ยว่าไม่เป็นไรอะครับอ่าเขาก็แตะมือแตะมือแล้วก็ขอกอดคอกันครับผม แล้วก็แยกย้าย ครับผม
ครับแล้วตอนนั้นพี่ตกใจไหมพี่บีบแตรไหมตอนที่เขาจะเบี่ยงซ้าย
เอ่อตอนนั้นใช่ไหมตอนนั้นคือรถรถมันหยุดแล้วผมถึงจะบีบแตรอะ
ครับ
พอรถเพราะว่าเราเราจังหวะเราเบรกนะบางทีมันก็จังหวะตกใจนะมันก็หยุดไม่ทันหรอกก็พอรถหยุดแล้วถึงจะบีบก็ มันเตือนนะว่าขับรถอะไรอย่างนี้อะครับ
แล้วตอนนั้นพี่หัวร้อนไหม ถึงที่ต้องมาเคลียร์กันด้านด้านข้าง
ตอนนั้น อ๋อตอนนั้นไม่ไม่ไม่ครับ ก็ก็เพราะว่าเหมือนเหมือนพอเราเบรกอยู่แล้วใช่ไหมนะในลำนองว่าอ่ามันไม่ชนก็ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เกิดเหตุก็ไม่เป็นไร อ่าแค่นั้นก็ครับผม
ครับก็คือเพราะ
คือปกติก็ไม่ได้เป็นคนใจร้อนอะไรอยู่แล้วไงครับ
พอลงมาก็อย่างที่เห็นในคลิป ว่ามาเจรจากัน
ใช่ครับ
แล้วก็มา จับมือกัน
จับมือกอดศอก
ครับ
ครับผม
ก็เป็นภาพที่ดีสำหรับคนบนท้องถนนเลยครับผม ตรงนี้พี่อยากฝากอะไรถึงกับคนที่ ใช้รถใช้ถนนครับผม
ก็เหมือนอยากฝากว่าเหมือน ขับรถบนถนนนะครับคือ ความปลอดภัยคือคือเราต้องมองผู้ใส่ทับรอบๆใช่ไหม เหมือน ถ้าว่าเกิดเหตุกันหรือว่าอะไรกันก็คุยกันดีกว่าครับใช่ไหมใจเย็นๆไว้ก่อนคือถ้าใจร้อนไปมันมันมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรมันมีแค่มันมีแต่จะสร้างปัญหาเพิ่มมามากกว่านะครับผมว่านะ คือเหมือนคน คนที่ ยังไงเหมือนไม่พร้อมหรือไม่อะไร ก็ คือขี่ช้าๆเลนซ้ายก็ได้หรือยังไงก็ได้ใช่ไหมครับแต่คือให้ให้ระวัง อ่า ผู้ร่วมทางอะไร เราด้วยครับผม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ